สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
จังหวัดอุทัยธานี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีแถลงข่าว เตรียมจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 21-22 มิถุนายนนี้ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำทับเสลา ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี นายศรจักรชัย ชูวาพิทักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยนายตริณณุพล นุ้ยปลี รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจตรีชัยรบ จุณวัตร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี และนางสาวนณปภา สังฆโสภณ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุทัยธานี ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21-22 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณลานอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำทับสะเหลา ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของภาคอีสาน เนื่องจากในเขตอำเภอลานสัก อำเภอทับทัน และอำเภอสว่างอารมณ์ ทั้ง 3 อำเภอดังกล่าวของจังหวัดอุทัยธานี มีประชาชนอพยพย้ายถิ่นจากภาคอีสานมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี โดยมีส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม งานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดอุทัยธานี ประจำปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21-22 มิถุนายน 2568 ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การประกวดขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟ การแข่งขันจุดบั้งไฟ 2 ประเภท คือ การแข่งขันบั้งไฟภายใน และการแข่งขันบั้งไฟทั่วไป การแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ง่ามยางหนังสติ๊ก ปืนยาง คันกระสุนโบราณ การออกร้านจำหน่ายสินค้า และการแสดงดนตรีจากศิลปิน
พง ป่าบ่มีน้ำลาบพื้น
ส่วนราชการ ท่านนายอำเภอนะครับเป็น ตัวแทนนะครับในการร่วมชี้แจงจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองนะครับที่ประกอบด้วยนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตร นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวทางบุญบั้งไฟก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของคนอีสาน นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณทาง
ทุกปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงาน ใหญ่งานหนึ่งทางจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็ได้จัด งานบุญบั้งไฟนะ หลาย ๆ ท่านก็เริ่มด้วยวันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการประกวด
มีความสวยงามทุกปีนะคะ แล้วก็
ชม การ แสดง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน